ขออนุญาตรีวิวนะคะ เช้าเช้าวันนี้มารีวิวตัว Isuzu D-Max นะคะ ตัว slx ค่ะ ตัวแคปเตี้ยนะคะ เครื่อง Direct Turbo รถเป็นรถปี 04 นะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะ มาดูสภาพรถด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้านะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกอยู่ครบเลยค่ะ กระจังหน้าสภาพดีนะคะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ สีสันโดยรวมโอเคนะคะ ก็จะมีสีซีดบ้างบางจุดนะคะ เล็กน้อยตามอายุการใช้งานเดิมของรถนะคะ สภาพกระจกก็สภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ภาษี 20 กรกฎาคม 68 ปีหน้าค่ะ สภาพด้านข้างของรถนะคะนี่นะคะ ในส่วนของสีนะคะ ก็จะมีร่องรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเป็นบางจุดไปนะคะ ตามตัวรถประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ และในส่วนของแม็กนะคะ แม็กได้เดิมของ Isuzu เลยนะคะ ยางได้ยางขอบ 15 นะคะในสภาพดอกยางค่ะ ส่วนสภาพแชสซี อันนี้แชสซีสวยไม่มีผุนะคะ สภาพด้านหลังตัวแม็กไลเนอร์นะคะ รถเขาใส่หลังคามาก่อนนะคะ ก็จะมีรอยเจาะรูนะคะ ด้านข้างตรงหน้าต่างตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีทำช่องเป็นช่องเปิดนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูด้านในฝั่งคนนั่งกันหน่อย แผงประตูสภาพดีนะคะ ตัวผ้าเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ ส่วนด้านในค่ะ สภาพด้านใน โดยรวมเบาะเขาเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ ถ้าด้านหน้านะคะ ก็จะมีฉีกขาดบ้างนะคะ ของฝั่งคนนั่งก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งคนขับจะขาดเยอะหน่อยประมาณนั้นเลยนะคะ ส่วนคอนโซลหน้านะคะ อันนี้สภาพดีค่ะ ตัวแผงแอร์อยู่ครบนะคะ เครื่องเล่นได้เดิมๆ แอร์เย็นฉ่ำนะคะคันนี้ดูช่องเก็บของด้านหน้าเปิดใช้งานได้ปกตินะคะส่วนเพดานด้านบนนะคะ นี่สภาพดีเลยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกัน แต่ด้านหลังเนี่ยเบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดเลยค่ะ ด้านในสะอาดกว้างนะคะ เส้นลายข้างประตูนะคะน็อตด้านข้างไม่ขยับนะคะ ดูเม็ดอาร์คนะคะ ด้านหน้านะคะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยตอกเดิมโรงงานนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำค่ะสภาพกระบะท้ายนะคะ กันชนท้ายไฟท้ายอยู่ครบเลยค่ะ สภาพดีค่ะ ดูด้านหลังนะคะน็อตฝั่งขวาเดิมๆเลยไม่ขยับนะคะ วงกลมคมกริบเลยค่ะ กระบะท้าย สภาพด้านล่างไม่มีผุนะคะสภาพด้านล่างนะคะ มียางอะไหล่มาให้1เส้นค่ะ แล้วก็แหนบยังเป็นเดิมโรงงานนะคะ 5 แผ่นค่ะ สภาพด้านล่างไม่มีผุนะคะ รอบคันฝั่งนี้นะคะ สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในฝั่งคนขับนะคะ แผงประตูสภาพดีหนังผ้าตึงๆนะคะ ก็จะมีตรงเบาะของฝั่งคนขับที่ตรงนี้มันขาดนะคะนี้ต้องไปเย็บ เบาะใหม่ค่ะลายประตูสวยนะคะ ด้านล่างไม่มีผุ น็อตไม่ขยับนะคะ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะ ด้านบนนะคะ ปิดใช้งานได้ปกติค่ะ มาเช็คกระจกไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงปกติเลยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 341,000 กว่ากิโลนะคะ เฉลี่ยตกปีละ 17,000 กว่ากิโลนะคะแอร์นะคะ อันนี้ลมแอร์ ออกปกติเลยนะคะ ความเย็นออกปกติเย็นฉ่ำเลยค่ะ แล้วก็ช่องเก็บของนะคะ ยังอยู่ในสภาพดีค่ะ ช่องเก็บของเก็บแก้วด้านหน้านะคะ เกียร์ธรรมดา 5 speed ตรงกลางนะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ สภาพห้องเครื่อง clean ๆเลยนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ สภาพเครื่องนะคะ เครื่อง2.5เทอร์โบ ฝากระโปรงไม่ขยับนะคะเส้นลายสวยเดิมเลยค่ะด้านหน้า คานหน้าเดิมๆนะคะ วงกลมคมกริบเลย แผ่นเพจเรียบกริบนะคะ เส้นลายสวยด้านข้างนะคะน็อตไม่ขยับค่ะ สภาพคมกริบทำความให้สะอาดนะคะ เกวัดน้ำมันเครื่องค่ะ แผงกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 139,000 บาทนะคะ สนใจมาดูรถก่อนได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ